ครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่นางฟ้าใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเมตตาป้อนผลไม้หวานๆให้กับอ้วนน้อยมงคลชัย วันนี้แม่ควรสั่งต้นสับปะรดมาให้น้องนะคะแม่แม่ กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนกราบขอบพระคุณทุกๆตะกร้าผลไม้นะคะ ที่แวะ มาเมตตาน้องนะคะทำให้น้องนะคะมีคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดกินในทุกๆวันนะคะ พ่อควานแม่ควานอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณนะคะแม่จ้านะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นางฟ้าใจดีใจบุญทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกๆการเดินทางค่ะ วันนี้ครอบครัวอ้วนน้อยกราบขอบพระคุณนะคะ